สวัสดีครับจากทอเรซิ่งช็อปนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว การเอาน็อต ฝาวาล์วนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นฝาวาล์วนะครับ ฝาวาล์วของเวฟร้อยสิบไอนะครับ ขาดนะครับนี่ที่น้องๆนะครับ ขันนะครับแล้วก็ มันขาดนะครับ โดยที่จริงแล้วนะครับน็อตตัวนี้นะครับจะมีสลักตรงนี้นะครับแล้วก็มี O-ring นะครับเป็นซีลนะครับใส่เข้าไปนะฮะ ตรงนี้นะครับ นี่น้องๆสังเกตดูเลยนะครับ มันจะมีโผล่มานะฮะมันจะมีอยู่สองบัคนะครับ บัคแรกก็จะเป็น บัคตัวนี้นะครับบัคตัวนี้นะฮะ นี่ บัคที่สองก็จะเป็นบัคตัวนี้นะฮะ บัคตัวนี้นะครับก็จะเกยซีลนะฮะจะเกยซีลตัวนี้ไว้นะครับ นี่นะครับจะเกยซีลตัวนี้ไว้นะฮะเพื่อปิดหน้าซีลตัวนี้นะครับ นี่ลักษณะนี้นะฮะ ปิดหน้าซีลตัวนี้ไว้นะฮะเป็นแหวนตัวใหญ่นะครับเป็นน็อตแบบนี้นะฮะ บัคที่สองตัวนี้นะครับก็เวลาเราใส่เข้าไปนะครับมันก็จะไปค้ำกับ มันก็จะไปค้ำกับ ฝาวาล์วนะครับ ไปค้ำกับฝาวาล์วนะครับ นี่ไปค้ำกับฝาสูบนะครับพูดง่ายๆนะครับฝาสูบ ฝาสูบนะครับตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นฝาครอบวาล์วนะครับไม่ให้น้ำมันเครื่องกระเด็นออกแค่นั้นเองนะฮะ น็อตตัวนี้ก็ไปไปไปค้ำกับฝาสูบนะครับตัวนี้นะฮะเวลาเราขันปุ๊บเอาแค่แน่นมือพอนะครับถ้าน้องๆ service เองนะฮะ เอาแค่แน่นมือนะครับก็อยู่แล้วนะฮะเพราะว่ามี O-ring ตัวนี้นะครับ เป็นคอยเป็นตัวคอยซับน้ำมันเครื่องไม่ให้ซึมนะฮะ ยิ่งร้อนยิ่งซับนะฮะตัวนี้นะฮะนอกจาก O-ring ที่มันหมดอายุนะครับผ่านการใช้งานไปนานๆมันก็จะแข็งมันจะไม่ซับนะฮะ อ่ะทีนี้เวลาเราขันเราเราขันแค่พอดีมือนะฮะ เพราะว่า สลักตัวนี้นะครับเขาทำมาเพื่อไม่ให้ ฝาครอบวาล์วตัวนี้มันแตกนะฮะให้มันใส่เข้าไปให้มันค้ำได้พอดีเลยนะฮะ แต่ถ้าน้องๆ ไปขันซะแน่นมันก็จะขาดแบบนี้นะฮะ ขาดแบบนี้นะครับแล้วก็วิธีการเอาออกนะครับก็ ไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะง่ายๆนะครับน้องๆทำเองที่บ้านได้นะครับผมเป็นกลเม็ดเคล็ดลับที่มานำเสนอนะฮะ อ่ะไปดูกันเลยนะครับ ขาดตัวเดียวใช่ไหมหนู น็อตฝาสูบนะครับขาดนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวนะครับการเอาน็อตออกนะครับ โอ้ยขาดลึกเลย ขาดอย่างลึกเลยนาย ขาดอย่างลึกเลย อ่ะพอพอละ อ่ะเดี๋ยวเอาตัวนี้เอาตัวนี้หมุนบ้างดิน ออกมาแล้ว อ่าวิธีการเอาน็อตออกนะครับ นายไหนที่ขาดลูกเอามานี่ดิ นายน็อตที่นายทำขาดเมื่อกี้ เออเอามา อ่าน็อตขาดนะครับอ่ะทีนแกะให้หน่อย ไอตัวนี้นายไม่ต้องขันแรงเท่าไหร่ดอกเด้อเอาแค่แน่นมือพอเพราะมันมีสลักตัวนี้ค้ำอยู่แล้วเนอะ เออมันจะมีสลักตัวนี้ค้ำ มันไม่เหมือนน็อตทั่วไปไม่มีสลัก มันจะมีตัวนี้ค้ำเนี่ยตัวนี้ มันค้ำคึบก็คือมันได้ของมันเพราะมันกันฝาสูบแตก เออ เพราะว่าถ้าถ้ามันไม่มีสลักตัวนี้เราขันฝาสูบมันจะร้าว เนี่ยฝาวาล์วฝาวาล์วไม่ใช่ฝาสูบ เพราะแต่มันมีสลักตัวนี้ค้ำ ทินแกะซีลให้หน่อย เนี่ยมันจะมีมันจะมีซีลแล้วก็ สลักตัวนี้ค้ำกับตัวนี้ ถ้าไม่มีสลักตัวเนี้ยอันนี้จะแตกเขาทำมาถูกแล้วแหละ อ่ะเหี่ยวใส่เลย อ่ะมาใส่เลย เดี๋ยวที่เราแกะเอามาดูก่อนที่เกลียวมันเหลือเยอะไหม เดี๋ยวขออนุญาต โอ้เกลียวเหลือเยอะแยะเลย นะใส่มา อ่า อันนี้ข้างล่างเงี้ยว เออแค่แน่นมือพอ ฮะ ฮะนี่ฮะนี่ฮะนี่ เบอร์สิบ จบจบ อ่า ขาดบ่อยนะครับน็อตตัวนี้นะฮะ ถ้าขาดก็ทำตามวิธีนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะฮะ ใช้เลื่อยนะครับเลื่อยเข้าไปนะครับแล้วก็ น็อตมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเราก็เอาไขควงแบนนะครับ ขันออกได้เลยนะครับง่ายๆนะฮะ อ้าวเบอร์สิบสิครับอ้าว นี่อ้าวแน่นมือพอเอาไขควงนั้นมา เอาไขควงนั้นให้หน่อยนี่ใช้ไขควงนี่ขันออกนะครับ เจียแต่งนิดนิดหนึ่งนะครับให้มันพอดีกับ หัวน็อตที่เราเลื่อยเข้าไปนะครับ ขันออกมานะครับ พอแต่ขันออกมาเกือบจะสุดแล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับขันออกแทน แน่นมือพอ พอแต่มันแน่นปุ๊บก็ หยุดเลยเพราะมันมีแป้น พวกเด็กๆไม่รู้ว่าขันทับไปอีก เออ พอ อ่า พอพออ่าโอเคอ่ะสตาร์ทให้หน่อย อ่ะเช็ดก่อน นายยันกันมาดิลูก อ่ะสตาร์ทเร็วดิน ปุ๊บ โอเค อ่ะ อีก อ่ะเป็นงั้นอ่ะ เดี๋ยวติดเครื่องไว้ก่อนดูประเก็นมันซึมไหม มาเอาร้อยเดียวพอ เอาถูกที่สุดแล้วถ้านายไปโรงกลึงเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าหกร้อยนะนี่ อ่ะหนูดูเรียบร้อย ซิ่งได้เหมือนเดิม ขอบคุณมากครับอ่าร้อยเดียวพอนะครับ มีปัญหาอะไรมาเลยเด้อ <laughs> อ่าไปขันสน็อตขาดเลย ไม่ซึมแล้วแหละอ่าโอเคเรียบร้อยหนู เดินทางต่อ <laughs> ไป อ่าแก๊งพวกนี้ร้ายกาจ
ก็มึงว่ามึงไปทำ ก็ไปไปทำ
มารถกี่คัน เออสองคัน อ่ะสำหรับ น้องๆนะครับที่ได้ดูคลิปนี้นะครับถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับน็อตขาดแบบนี้นะครับก็ทำตามพี่เลยนะฮะ เราอย่าเพิ่งตกใจนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะฮะ เราใช้เครื่องมือไม่กี่ชิ้นนะครับ ใช้เลื่อยตัวนี้เลื่อยเข้าไปตรงกลางน็อตที่ขาดนะครับเลื่อยทั้งฝาสูบแล้วก็น็อตเข้าไปเลยนะครับ ให้มันเข้าไปประมาณนี้นะฮะนี่นะครับประมาณนี้นะครับ นี่โดยประมาณนี้นะฮะอ่าไหนนี่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราเจียไขควงให้มันแหลมๆหน่อยนะฮะนี่นะครับ ทินมานี่หน่อยแล้วทินมาจับนี่ให้หน่อย ทินอ่ะ ทินจับนี่ให้หน่อย นี่ได้จับไขควงแล้วเอานี้ เอานี่แย่เข้าไปให้น้องๆเขาดูหน่อย อ่ะอ่ะแย่เข้าไป นี่นี่นะครับเอาหันไปนิดนึงเออนี่นะครับประมาณนี้นะครับและเราก็ขันออกเลยนะครับเพราะว่ามันไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ มันมีสลักตัวนี้ค้ำอยู่แล้วนะครับพอดีกับน็อตกับสกรูนะครับมันไม่มีแน่นนะฮะ สามารถขันออกได้เลยนะครับอ่าแล้วก็ ถ้าขันออกจนสุดเราก็ใช้ตัวนี้ ขันออกมาเลยนะครับถ้ามันน็อตตัวนี้มันโผล่มาแล้วนะครับมันจะง่ายขึ้น อ่าสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ